ครับตามติดชีวิตพอสครับ วันนี้พามา เล่นสระว่ายน้ำนะครับของ Golden Dragon Resort นะครับ ก็
น่ากลัว
เป็นรีสอร์ทที่ติดกับทะเลนะครับ ตามที่พอสต้องการเลย
ไม่รู้ว่า
ไม่กล้าเล่นน้ำแล้ว บอกว่าลึกให้พ่อลงเป็นเพื่อนอ้าว มีเสื้อชูชีพอยู่เล่นได้เลย นี่ลงลงไปอีกอันหนึ่งดิอ่ะจับมือ ครับ ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลนะ ครับก็ กลัวจมนะ <laughs> เพราะว่ามันลึก
ตัวใหญ่เขากินนมเยอะ
นะ โอเคครับ เดี๋ยวก็ถ่ายคลิปไปก่อน ตอนนี้ตอนเย็นนะฮะ บรรยากาศนะครับ ถ่ายไม่ทันตอนพระอาทิตย์ตก สวยงามมาก แต่เขาไม่ให้เล่นนะ เขาไม่ลงไปข้างล่างนะ เห็นสังเกตดูรั้วรอบๆ ไม่สามารถลงได้
เล่นตรงไหน
สรุปว่าพอสก็ไม่ได้เล่นเหมือนเดิมนะฮะ สระว่ายน้ำก็สวยดีนะครับ แต่ต้องมาเล่นตอนเย็นนะ ตอนกลางวันนี่ร้อนมากเลย นะ ครับ ก็มันจะมีปาร์ตี้ตรงนี้นะฮะ ตรงด้านหลังของโรงแรมนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะ แนะนำ เพราะว่าติดกับ ทะเลเลยนะฮะ โอเคครับ ครับ คลิปนี้ก็พาน้องพอสว่ายน้ำต่อก่อน <laughs> เพราะว่าพ่อไม่ลงนี่ไม่กล้าลงเลย โอเคครับ สวัสดีครับ พอสบ๊ายบายหน่อยเด้อ บ๊ายบายหน่อย โอ้โห